สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาว สวัสดีคนไทยและสวัสดีคนกัมพูชา แล้วก็พี่น้องไทยใหญ่ทุกท่านครับ มาชมบรรยากาศถนนเข้าสวนครับ ที่ทางเข้าสวนที่ จังหวัดน่านนะครับ แถวบ้านนอกบ้านนานะคุณผู้ชม ดูหนทางก่อลาดยาง รู้สึกว่าจะเป็นเกรดเอแล้วนะครับ มาต่อคลิปกันเลยครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เราก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดินทางเข้าสวนนะครับในหนทางเข้าสวนนะครับ ในหนทางเข้าสวนที่ จังหวัดน่านชนบทก็ ถนนหนทางก็ดีครับ ทำถนนหนทางได้ดีมากครับในถนนเข้าสวนครับ ก็จะมีเส้นสีขาวสองข้างทางครับ ก็จะเป็นถนนของหน่วยงานของห้องอบตนะครับคุณผู้ชม อบตตำบลเลืองนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่แถวตำบลเลือง ตำบลเลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ แต่ก็อยู่ถนนหนทางก็อยู่ชนบทแล้วครับ แต่อยู่ในเขตอำเภอเมืองอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศ การเดินทางไปสวนของเขาครับ แต่ถนนก็บ่ถึงกับกว้างครับ ถนนของอบตนี่ก็อยู่ ความกว้างก็อยู่ประมาณห้าเมตรครับคุณผู้ชม นี่ครับการเดินทางเข้าสวนครับ วันนี้ผมเข้าไปสวนก็จะไป เอายางพารา ก้อนถ้วยเอาไปขายครับวันนี้ครับ เดินทางกันไปแล้วครับหนทางเข้าป่าเข้าสวน ก็อยากจะให้ทางการ ทำถนนหนทางแบบนี้ไปหลายๆนะครับ เพื่อ สินค้าการเกษตรได้เอาไปขายก็จะได้สะดวกสบายนะครับ คลิปนี้ก็คงจะลำลาพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกท่านไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ